สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ Ann in Aussie นะคะ วันนี้นะคะเรามีนัดกับเพื่อนนะคะ ว่าจะไปคาเฟ่ที่ The New ไม่ใช่สิ คาเฟ่ที่ Manly แล้วไปต่อที่ The Newport นะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วตอนนี้ขอแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน นี่นะคะทุกคน outfit ของเราวันนี้นะคะ จะไปคาเฟ่ที่ Manly กันจ้า ตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้านแล้วนะคะ เราสองคนจะไป Manly กันเนาะ เอาของไปให้พี่โบค่ะ อันนี้พิมพินนะคะ
เดินไปเดินตกถนนเมื่อไหร่มองกล้อง
เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถไฟกันนะคะ เปลี่ยนใจมาขึ้น tram แทนนะคะ ขอแท็บก่อน Circular Quay แล้วนะคะ
This stop is Circular Quay. This service terminates at Circular Quay. Alight for Sydney Opera House and the Rocks. Change for trains, including the airport line and ferries.
มาขึ้นเรือท่านี้นะคะ Squid Game คนไปดูเต็มเลย หัวคนเต็มเลยค่ะ ดูดูดู ปึ๊บถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ อ่าเตรียมลงจ้ะ ข้างนอกอากาศดีมากเลย ออกมาจากเฟอร์รี่แล้ว คนเยอะมากเลย ข้ามไหม จะไปร้านพี่โบนะคะ ชูสลัด
คนเยอะนะเนี่ย โอ้ยลง
จะรีบไปไหน ขอฉันข้ามก่อน คนเยอะอ่ะ
ไม่มีที่นั่ง
คงกินได้แค่กาแฟอ่ะ
ซื้อ take away ไปนั่งตรง beach ก็ได้ อ๋อ นี่ไงมานั่งตรงนี้ได้นี่เห็นกระเบนเห็น
ได้เหรอ
ไหนเหรอ
มาหาพี่สาว พี่สาวยุ่งอยู่ กินอะไรดีคะ เมนูอยู่นี่
โอ้นี้มี You can order uh, at the front please yes
At the front เดี๋ยวให้พี่โบ
กันเนาะคะวันนี้
วันนี้พี่สาวเอาอันนี้มาให้ ไม่โฟกัสด้วย น่ารักเชียว เอาเอามอคค่าค่ะ เอามอคค่า แล้วก็ แก้วเล็กแก้วใหญ่ เอาแก้วเล็กทั้งสองแก้วค่ะ อัลมอนด์ลาเต้ อัลมอนด์ลาเต้ของของอีปีเอาเป็น top ช็อกโกแลต แล้วก็หนูก็เอามอคค่าแค่นั้นแหละ ขอบคุณค่ะ ไปที่โต๊ะนะคะ กาแฟ อร่อยไหมคะกาแฟ
กาแฟนี่นะคะ เป็นของเราเป็นแบบพิเศษนะคะ
เห็นไหมเออ
เห็นไหมอ่ะ แอบจิบไปนิดนึง
ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วของเรามาแล้ว
มอคค่าโอ้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ใช่มอคค่าอันนี้มอคครับ
มีหัวใจ
มอครับ
มอคครับ <laughs> มอคครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อ่ะ
กาแฟดีมากค่ะ smooth
ชอบในความ
ใช้กาแฟดี มีความ
แบบ
smooth แล้วก็
พี่โบทำอร่อยตลอด
แล้วก็
พี่โบกับพี่เจ
ดูดีมีมี detail เนาะ
ดื่มก่อนเนาะ
อร่อย
อร่อยตลอด
อืม มันแบบมัน smooth อ่ะ
ใช่ ตีนมแบบเนียนมาก
มันก็ ขอชิมอันนี้หน่อย complimentary มาทีไรมี complimentary ทุกที เป็น beef นะแก
จริงเหรอ
เนี่ย beef
เป็นเนื้อเหรอ
อืม
แกกินดีปะ
ไม่กิน
กินไปแล้วนี่
งั้นหยุดกินเดี๋ยวพี่เอากุ้งกับหมูมาให้
หมดเลย
กูก็บอกว่าเป็น beef อีนี่ก็บอกว่าไม่ใช่
ก็มันดูรสชาติมันเหมือนหมูอ่ะ
beef
มันไม่เหม็นไง กาแฟอร่อยเวอร์ ดีมาก และอีนี่ รับบทไปคนเดียวเลยจ้ะ
ไปคนเดียวคน
เป็นเนื้อค่ะ กินเนื้อไปจ้ะ
กินอย่างอร่อย
รอ พี่โบจะเอามาให้ใหม่ เป็นกุ้ง complimentary นะคะ จากคุณพี่โบ
แล้วแม่ก็ถามว่าแล้วเพื่อนกูมาคาเฟ่เขาขายอาหารอะไร แม่ก็อยากรู้ทุกเรื่อง อ๋อ อาหารเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
สลัดอะไรพวกนี้
แม่บอกแล้วเขามีเค้กไหมอ่ะแม่บอกว่าเขาไม่มีหรอกมั้ง
พี่ชอบเลยอะเพราะว่า
เจ๊ใช้ได้เลยอ่ะ
ถุง
ใช่เพราะถุงที่พี่ใส่ ใหญ่มากแล้วลูกค้า
อาหารมาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นพอนซูไก่เนาะ แล้ว ก็ scrambled egg
Grilled chicken with
on toast นะ
rice berry ด้วยนะเนี่ยค่ะอันนี้
มีน้องมาเพิ่มหนึ่งคนนะคะ
คนเพียบ
อี
สมาชิกเพิ่มสมาชิกเพิ่ม
สมาชิกเพิ่ม สรุปเราเปลี่ยนใจไป Collaroy แทนค่ะ เอ้ยเออใช่
เพราะว่ามันหนาว
เพราะว่านิวพอร์ตนานค่ะ หนาวด้วย
แต่ไว้มาที่เที่ยง
เออเนาะ
แต่ไว้รอบหน้าแบบตั้งใจมาตั้งมันตั้งตั้งใจมานิวพอร์ตโดยเฉพาะ
ใช่
อันนี้มัน stop หลาย stop มาก
เออ ไม่ไหวจริงๆค่ะ
แต่วันนี้แบบมันหนาวด้วยอยู่เมื่อวานอยู่
ถึงแล้วค่ะ
จะบอกเร็ว
ไหนวะ Collaroy เราจะไปผับนี้กันค่ะ รอข้ามถนนนะคะ สมมติใส่ไปแค่ใส่ไปแบบว่า ถึงแล้ว วี เอช พี แล้ว อุ๊ย มาเจอคุณป้าแล้วค่ะ
ดื่มอะไรดีคะ
ขอ gin and tonic แก้วหนึ่งค่ะ
ว้าว
ตอนนี้เราอยู่ Collaroy แล้วนะคะ
อ๋อมันผักมันฮาโลวีน
นี่ค่ะ น้องคนสวย
พา
เพื่อนเมามอยกับลุงอยู่ What's your name?
สวัสดีครับผมชื่อขนมปัง
อ้า ขนมปัง
วันนี้วันนี้ไปตกปลา
อ่า วันนี้ไปตกปลา That's it.
That's it.
<laughs> เสร็จแล้ว
แล้ว
เก่งมาก อาหารมาแล้ว อันนี้ที่เราสั่งอะไรวะ
หน่อย
เป็นแบบซาลามี่ซาลามี่ prosciutto อันนี้ prosciutto ป่ะวะ ไม่ใช่ มีแต่ซาลามี่ อันนี้เป็นเนื้อ
เนี่ย โซ่
อันนี้เนื้อ อันนี้เป็นแบบ spicy เหรอ
อันเนี้ยสองอันเนี้ยหมูอันเนี้ยเนื้อ
เออใช่
แล้วก็อันเนี้ยหมู
แฮมแฮมแฮม
แฮมไม่กินเนื้อใช่ไหมคะ
หิวเลยอะ ไม่กินเนื้อ
มาเดี๋ยวกินเอง
อันนี้ sword อะไรวะ swordfish
นี่นี่มีชื่อสั่ง
Full serve อาหารสี่อย่างที่สั่ง กับวิวข้างถนน
ป้าบอกว่าย้ายที่นั่งตรงโน้นได้ก่อนที่จะมาป้าไปถามมาให้บอกรอให้ป้ามาใช่ไหม
นี่ไงป้า เดี๋ยวเราจะย้ายโต๊ะไปฝั่งนู้นนะคะ ได้ไหม ได้ได้ใช่ไหม
ได้ใช่ไหม
โอเค ย้ายค่ะ
การตัวเอง self
อาหารมาครบแล้ว sharing plate มาแล้ว สรุปเป็นพนักงานเสิร์ฟเอง
ใช่ถ้านั่งตรงนี้มันต้อง self service ไง แต่ถ้า restaurant มันถึงจะเป็น table service บอกไม่มีโต๊ะไงเต็ม ไม่มีโต๊ะเต็ม
น่ากินมาก พร้อมหรือยัง
ไม่ไม่ไม่
เอาอ๋อถ่ายรูปกัน ทุกคนนี่ถ่ายรูปกันใหญ่เลย อ่า ป้าก็ถ่าย สามีป้ากลับไปแล้ว สามีป้าเหนื่อยมาก
โชคดีนะเน็ตยังอยู่ในระบบ เพราะว่านางโทรมาถามเรื่องระบบระบบ
อาหารเป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ very good
อันนี้ อันนี้โรยเกลือเยอะไปหน่อย
อันไหนคะ
โรยเกลือเยอะไปหน่อยแอบเค็ม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะชิม
แต่อร่อยนะ แต่อร่อย เข้าปากค่ะ อ่า เต็ม <laughs> สั่งเพิ่มได้นะอร่อยดีอร่อย
มากค่ะฟินมากอร่อยเราสั่งเพิ่มเดี๋ยวเดินไปสั่งแล้ว ไม่อยากไปทำไอ้นี่หรอบอลแม่น นั่น อาร์ เอส แอล อ่ะ manager เขาก็มาบอกให้ฉันหาเด็กให้เดี๋ยวนี้ มีหน้าที่คนหาเด็กแอนก็หาเด็ก หา หาทุกที่อ่ะ Manly ก็หาหรือไปทำ Manly ก่อน
ตลกว่ะ ไม่ถ่ายยังไงมันถ่ายไม่
ใช่
เหมือนแบบเอาถ่าย
ใช
เป็นวิดี่ โอดีกว่าเก่งแล้วก็พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก แล้วฉันก็ไปนั่งทำงานอะไร แล้วก็แบบสี่ห้าคนรุมแล้วก็นึกว่าที่จะจ้างแบบสวยๆบ้านๆไม่ไม่ทำแบบ มือหนึ่งคุยโทรศัพท์ ไม่สวยหรอกเหมือนกูแหละถ้าเราแบบ รับอย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งเข้า แล้วเหมือนแบบแล้วสี่ห้าคนก็มายืนรอเออแบบมีคนนึงก็แบบเร็ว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 อะไรอย่างเงี้ย ต่อยเธอบอก today my last day มีแต่คนแซวแบบ
ไปต่อกันที่บาร์อีกแล้ว
ได้
คืนนี้ยาวไกลค่ะ
เจอไหม เนี่ยมาจะได้เจอคน
ผีออกล่า
ที่นี่พี่หมวยแล้วก็พี่แอนแค่นั้น
หนาวอ่ะ
ผีออก
แต่ก็ไม่ค่อยมีผีเท่าไหร่เนาะ
เออ ผีน้อย กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน วันนี้ตะเวนทั้งวันเลยค่ะ ออกตั้งแต่เที่ยงวันนะคะ จนถึงตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งแล้ว เออ สภาพหน้า ย่ำแย่ ดูใส่มาทั้งวันเลยอะ ขึ้น วันนี้อากาศก็เย็นเนาะ แล้วก็มีลมนะคะ ไม่เหมือนเมื่อวานอากาศอุ่นๆนะคะ แล้ววันนี้ก็ ตะเวนนั่งทั้งเรือ นั่งทั้งบัส นั่งทั้งแทรม กว่าจะถึงในเมืองเนาะ เออ ก็ใช้เวลาอยู่ เออ นะคะ แล้ววันนี้ก็ฮาโลวีนเนาะ ก็ยังไงก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ